สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็ อันดับหนึ่งของเกม RoV ก็จะมาลง rank ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะปกติผมไม่ค่อยอยากจะลง rank สักเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวมีคนเอาฝีมือผมไปใช้อ่ะเพราะฝีมือผมอะมันระดับเทพแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่าผมอยู่กอเลียส10,000
เฮ้ย
ดาว
จังเลยเหี้ย
อ่ะ แบนเลยเพื่อน โอ้มึงจะ
เออ
แบนแวนทำไมไว้ไฟ ทำไมมึงไม่แบนเนี่ยเพนเนี่ยแบนเพนไปเลยเพื่อน แบนเพน <laughs> ปกติผมลง rank เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นสาย jungle หรือว่าป่าเนี่ยครับถ้าตาไหนผมมาได้เล่นป่าผมบอกเลยว่าทีมแพ้จริงๆผมมาป่าอันดับหนึ่งที่สุดในเกมแล้วจะบอกไว้ให้
โง่เบควายสัตว์
เอา
ไม่มึงก็ให้แพ้ไอ้เหี้ย
อะไรวะเพื่อนโอ้โหเดินเปิดไม่ด่าเฉยเลยอ่ะคนมาก่อนเลยเพื่อน เรื่องมาก่อนเลย สวยผมกดให้เพื่อนแล้วนะ
หลุดไอ้เหี้ยเป็นไง อ๋อมาดิครับเมดเมิดเหี้ยอะไรไม่เล่นกันแล้ว ตัวเหี้ยอะไรมาแก้ทางอะ
โอ้อะไรวะทีมผมแบนแค่2ตัวเหรอวะเฮ้ยทำไมมันกากจังวะ มันแบนแค่2ตัวเองอะ ทำไมมันไม่แบน3ตัววะ ผมไม่เลือกนะผมจะมาบอกเคล็ดลับนะว่าการที่เราป่าเนี่ยเราต้องเลือกเป็นคนสุดท้ายนะถ้าเราเลือกคนแรกนะศัตรูจะแก้ทางเราได้นะ ก็จะมาบอกให้น้องๆรู้เอาไว้นะใครที่ยังไม่รู้ก็รู้เอาไว้ด้วย ก็ผมบอกเลยว่าชินแดนเนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรแรงนะถ้าแบบในเฟรดทูทีหนึ่งนี่ทับทีเดียวนี่ลิงนี่ครึ่งหลอดอ่ะบางทีอาจจะหมดไปกว่าครึ่งหลอดนะ ก็วันนี้อันดับหนึ่งของ jungle อันดับหนึ่งประเทศไทยก็จะมาบอกให้น้องๆได้รู้นะใครที่ยังไม่รู้ก็รู้ไว้ด้วย มา อ๋อ อุ้ย เจอตัวอะไรวะเนี่ยเอลสูหรือเปล่าใช่ไหมท่านผู้ชมไอ้ข้างล่างเนี่ย โอ้มีเอลสูรอดตายด้วยว่ะวันนี้ก็จะมาสอน step แบบที่ยังไม่มีใครรู้นะ step ที่แบบความเก่งของผมอะ ปกติผมไม่ค่อยอยากจะลง rank ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีคนเอาฝีมือผมไปทำทามให้ ผมก็ดูการแข่งขันของเบคอนไทม์นะซึ่งแพ้อีอารีนา จะบอกว่าผมเนี่ยนะเป็นแอบไปเป็นโค้ชอีอารีนานะจริงๆผมแอบไปเป็นโค้ชอีอารีนานะเบคอนไทม์ถึงแพ้ไง ผมบอกแล้วว่าให้เบคอนไทม์เนี่ยเอาผมเป็นโค้ชถ้าไม่งั้นอ่ะคุณไม่แพ้หรอก เชื่อปะ ถ้าใครเชื่อคุณคิดถูกแล้วครับ ได้ข่าวว่าตัวละครเนี่ยมันเหินฟ้าด้วยนะเหินฟ้าแบบไปแย่งเลสศัตรูอ่ะ แต่ผมไม่อยากทำให้ดูนะเดี๋ยว GM บอกผมโปรเดี๋ยว GM จะบอกผมเก่งเกินไปจริงๆอันดับแรกต้องฟาร์มก่อนนะฟาร์มไม่ได้เวลนะจริงๆผมจะกด ulti ได้ตั้งแต่ผมเวล1แล้ว ผมฟาร์มบนป่านี่ผมก็เวล10แล้ว อันนี้เรื่องจริงนะ เฮ้ยดูเรียนได้นะเพื่อนนะ
เฮ้ยบัฟแดงบอกว่าวะ
เออดูว่าแดงก็ได้เพื่อน เวลาเล่นนี่ก็คือถ้าไอ้พวกที่ไม่ได้ป่ามันต้องดูเรียนให้ผมนะ ถ้ามันไม่ดูเรียนให้ผมนี่ ผมฟาร์มนี่ไม่เกิดสักทีหรอกจริงๆ ป่าต้องพึ่งเลนนะบอกให้ ถ้าใครแย่งเลนนี่คือไม่สมควรแย่งนะ เพราะว่าเราจะฟาร์มไม่เกิด อันนี้เรื่องจริงเลยนะ น้องๆคนที่ยังไม่รู้ก็รู้ไว้ซะ ถ้าตายไหนผมไม่ได้ป่านะ ผมบอกเลยนั่นแหละ ตายนั่นแหละคนจะแพ้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปรองเท้าการสถานะเลยนะ เอาดิเพื่อนทับ เรียบร้อยฮะ ทับ เอาดิ สวย ผมได้นะ
รัดกูเฉยไอ้เหี้ย
ผมทับทีเดียวขี้แตกอะ
โอ้โห
โคตรเก่งโคตรเวอร์ เป็นไง เอา step ผมไปใช้ได้นะฮะ ผมบอกแล้วถ้าให้ผมไปเป็นโค้ชอะเบคอนไทม์ชนะแน่ เออ วันนั้นนะผมแบบไปเป็นโค้ชอีอารีนาไงเบคอนไทม์ถึงแพ้อะ
ได้ไงไอ้เหี้ย
เรื่องจริงอะนะ
นี่เข้ามาเถอะ
เดี๋ยวผมจะลงไปเอา ลงมาโบทอเลยเพื่อนตีมัน เรียบร้อยฮะทำไปดิอันตีหนึ่งทีอุ้ย เอาดิเพื่อนเอาดิอย่ามันรอดไปได้นะอย่าให้มันรอดไปได้เรียบร้อยฮะ เป็นไง นี่ก็เป็น step เล็กๆน้อยๆนะน้องๆก็เอาไปทำตามได้ ผมไม่งกหรอก เอาจริงผมไม่อยากจะแสดงฝีมือพลังที่แท้จริงออกมานะ ผมบอกเลยถ้าผมเอาจริงอะ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เดิน เอาไปเพื่อนเดี๋ยวรอ ulti ผมมาก่อนนะ2 1เอาดิเพื่อนเอาดิมาแล้ว ครับจังหวะนี้เอาดิเอาดิเรียบร้อยฮะตายจะตายเปล่าวะเอาดิเพื่อนเรียบร้อย เรียบร้อยตายฮะถอยก่อน อุ้ยแทง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนกำลังไปนะ จะบวกเหรอกำลังไปนะ บวกดิเอาดิผมมาแล้วเพื่อนเอาดิเอาดิ เอาดิเพื่อนเอาดิอุ้ยจะตายวะอุ้ย เดี๋ยวผมจะเหินอากาศนี่ดูเลยแล้วก็แวะ วับไปหาทีมมันอะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวผมจะเหินอากาศให้ดูเลย เอาดิเพื่อนผมมาแล้ว เอาดิไล่ไล่ไล่สวย เอาดิครับจังหวะนี้เอาดิเอาดิครับเอาดิเอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิเพื่อนอุ้ยโคตรถึกว่ะเฮ้ย ทับเรียบร้อยฮะ โคตรถึกแม่งเอ้ย ผมเกือบตายเลยตาที่แล้วผมก็ตายนะมันถึกเกินไปไอ้ตัวเนี้ย จังหวะนี้ผมทับท่านผู้ชมดูทับไปเรียบร้อยฮะ อุ้ยเกือบตายอ่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงผมบอกแล้ว เรียบร้อยฮะตายเป็นไง เอา step ผมไปใช้ได้เอาจริง ที่รู้จักการเดินเอาจริงๆอ่ะผมคำนวณได้หมดนะว่าศัตรูจะออกของอะไรศัตรูจะเดินไปทางไหนศัตรูจะเล่นยังไงอ่ะ ผมรู้หมดนะอันนี้เรื่องจริงเลย อุ้ยเอาเพื่อนเอาเอาทำมาจังหวะนี้ผมทำไปเลย อุ้ย ตายเรียบร้อยอุ้ยจะตายเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เอาดิเพื่อนทับจังหวะนี้ อุ้ยเอาดิเพื่อน
แหกตาดูมั่งดิมึงแหกตา
เอาดิเพื่อน
ควาย
เรียบร้อยตายปล่อยแมลงวันไปนะเมื่อกี้ตายเลยเป็นไงเห็นนะคนเรามันอยู่ที่
เออ
step ท่านผู้ชมก็ดูผมเอาไว้เนี่ย ดู step ผมแล้วก็เอา step ผมนำไปใช้ได้นะ ปกติผมก็ไม่ค่อยอยากจะลงแรงให้ดูหรอกเพราะผมเก่งเกินไงเรื่องจริงเลย โอ้โหเล่นการก็โทษคนอื่นนี่ครับเพื่อนร่วมทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะพอตัวเองเล่นการเนี่ยก็จะโทษทีมก็คือ เข้าใจปะไม่เคยโทษตัวคนอื่น เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิฮะเรียบร้อยตาย ไม่รอดฮะ อุ้ย อุ้ยเจ้าก่อข้อแรงเลย
ลิงแม่งยังเกิด
สำหรับพวกที่มันเล่นกากาเนี่ยก็มันก็จะโทษทีมไม่มั่วนะท่านผู้ชมก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะก็ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผม
แครี่มึงยังเน่าเลยแครี่
โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย หลบไม่ทันโอ้ยถอยก่อนเพื่อน ทับตั้งวันนี้โอ้ยนับโอ้ยเอาดิสวยฮะ อยู่ไหนวะเฮ้ยมันย้อนเวลาว่ะเกือบตายผมแล้วเมื่อกี้ ผมทำนะเพื่อนจังหวะนี้ผมทับ เอาดิ เอาดิเพื่อนเข้าดิโอ้โหเพื่อนไม่เข้าอ่ะผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย044สกอร์ โอ้ เอ้ยแต่ผมว่าผมไม่ได้กากนะตาเนี่ยจริงๆโอ้ลิงดันป้อมแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้ย โทษแต่คนอื่นใช่ปะเห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันโทษแต่คนอื่นอ่ะท่านผู้ชม มาเลยเพื่อน เอาดิทับ เรียบร้อยฮะตาย เอาดิเพื่อนเอามาให้ตายนะเอามาให้ตาย เอามาให้ตายเรียบร้อยฮะเดี๋ยวลิงตัวเดียวทับลิงลิงตายผมเรียบร้อยฮะอุ้ย triple kill แค่
กูมา carry พ่อมึงไงไอ้เหี้ยไม่มีใครล้วงมันเลยอะ
เอา carry มาดิเพื่อน เอามาได้ตายนะ ผมมาแล้วเพื่อน เอาดิเพื่อน โอ้ยเก็บห้า
ไอ้เหี้ยไม่ล้วง carry เลยทำไมอะ
เย็ดแค่ เก็บห้าเลยอะ เอ
carry ก็ตายฟรีดิครับ
อ โอ้ยตายเถอะแพ้แล้วเนี่ย โอ้
เราไม่เป็น
ผมปล่อยแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยทีมเล่นอะไรวะเนี่ย แต่ผมว่าผมไม่ได้กากนะเว้ย ใช่ปะท่านผู้ชม เฮ้ย ดูมันดิมันชื่อตัวอะไรวะเนี่ยผมจำชื่อมันไม่ได้ละ เห็นไหมผมเล่นดีขนาดไหนเนี่ย โอ้ เพื่อนแม่งเปิดไม้ด่าอย่างเดียวเลยมึงเล่นกากเองอ่ะดูสกอร์มาท่านผู้ชม264ควายเอ้ย
ปัง
ไอ้กากแล้วก็โทษคนอื่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะท่านผู้ชมก็ขอคนหนึ่งไลค์นะบ๊ายบาย